จ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกท่านนะจ้ะวันนี้สาวจันแรมก็บ่าวต้นตะลุยกับพาเขาป้าหาเห็ดคือเก่าละจ้ะ อยู่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาคือเก่าเด้อจ้า
จังได๋ก็ไปลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ ก่อนอื่นสาวจันแรมก็นั่งเฝ้าเห็ด เห็ดก้อแดงพี่น้องดอกบอกจ้างงามเนาะสาวจันแรม ดอกงามครับพี่น้อง
เลยเนาะบ่าวต้น
ครับผมหมานเป็นตะหมานอยู่ดอกมื้อนี้พี่น้อง
เงียบ
คน
เงียบ
พี่น้อง คนบ่ใครมีพี่น้องคน
เจ้าไปเก็บบักลำไยเลยจ้ะ
น่าจะไปเก็บลำไยช่วงนี้พี่น้อง
พอเป็นโมเลยแหกมาเนาะบ่าวต้น
อ๋อดอกจุ่มงาม ดอกงามครับ
ดอกบานก็ดอกบานมันใหญ่
เบิ่งดอกบานเลยพี่น้อง
ดอกใหญ่หลาย
เอาสาวจันแรมไปเห็นเห็ดระโงกมาแต่ไส
ย่างขึ้นมา
พี่น้อง
หมานหมานหมาน
สาวจันแรมไปลอย
ไปลอยเก็บเห็ดระโงก พี่น้องเบิ่งบานเนี่ยนะ อ่อนบ่เนาะบ่าวต้น
อ่อนอยู่สาวจันแรม
ยังอ่อนๆอยู่เลยจ้ะ หนึ่งจุ่มนะ ปฏิโทพี่น้อง เห็ดระโงกขาวแล้วจ้ะนี่ จุ่มใหญ่ๆเลย ขาเพิ่นอยากอันนี้แน่เนาะ เน่าจ้ะพี่น้อง ปาดออก
เกิดใกล้กัน
นี่เห็ดระโงกเหลืองเลยจ้ะ
ระโงกเหลืองนี่ก็ดอกใหญ่บ่ใส่เล่นเด้อพี่น้อง คนน่ะป้าดอกใหญ่เนาะสาวจันแรม แต่เพิ่นออกเทื่อละดอกพี่น้อง
ส่วนมากเห็ดระโงกเขาสิออกเป็นหมู่เด้อพี่น้อง
ระโงกเหลืองก็ออกเป็นหมู่คือกันแต่ว่า
ถ้าดอกใหญ่ๆนี่เพิ่นมักเกิดดอกเดียว
เนาะ
ถ้าดอกน้อยจังเป็นหมู่
พี่น้องหนึ่งดอก กอแดง
เนาะ เห็ดมันปูด้วยจ้า ยำๆเอาไปแกงเสียงมันสิเป็นกึดกึดกึดเนาะบ่าวทอง
เป็นมันๆเด้อพี่น้อง
หอมได้นี่จ้ะพี่น้อง
แกงแล้วนุ่มเนาะสาวจันแรม แล้วดอกงาม
อีกหนึ่งดอกจ้า โอ้ขาเพิ่นฟอแล้วพี่น้อง
ฟอ แต่ก็พอได้อยู่เนาะ
เออ หนึ่งจุ่ม
ช่วงนี้โอ้เห็นบ่หลายเนาะ
จ้าบ่ค่อยเห็นเป็นหมู่เนาะ
เท่าละดอกสองดอกพี่น้อง
ก็แดงหนึ่งจุ่มสวยๆ เห็ดมัน
เห็ดมันปูพี่น้อง จุ่มยางงามเนาะสาวจันแรม
จ้ะ เอา นี่เหลือง หนึ่งบ้านจ้ะ เห็ดมันปู มดเพิ่นก็กินคือกันได้จ้ะ
มันคือปวกสาวจันแรม
จ้าพี่น้อง เพิ่นหวานนะจ้ะพี่น้องนี่
แกงแซ่บ
โอ้ย นี่บ่ได้บ่ต้นขึ้นลา งามคักมื้อนี่
ตอนแมงก็เจาะคือเก่า สาวจันแรม
เจาะก็บ่เป็นหยังดอก
เอาต้นว่าแมงกิน เออ แมงกุจี เห็นบ่ แมงกุจีเจาะแม่นบ่
แม่นอยู่บ่
ลางเทื่อก็เห็นแมงกุจีเด้ สาวจันแรม
บ่ ขออนุญาตหยุมด้วยจ้ะ
หยุมทีละสอง <laughs> คู่มื้อนี่ บ่ได้หยุมหลายเลยพี่น้อง
เลือกเอาแล้วจ้ะ โอ้ ก่อน ทางหลัง
บ่ได้เด้อพี่น้อง
เห็ดชนิดนี้บ่ทนฝนเลย
ถ้าถืกแดดก็เพิ่นก็สีซีดเด้อพี่น้อง
เห็ดระโงกเหลืองนะพี่น้อง
สองดอก
สองดอกจ้ะ ซั่วสิเห็นเนาะ ห่างกันคัก ห่างกันแน่
ครับ บ่ย่างกันไกลเติบ จังสิพ้อแต่ละดอก ฝืดจักหน่อยเด้อพี่น้องมื้อนี้
ฝืดแฮง
รอสุดใหม่ที่ใดบุเนาะ
จ้ะ
พี่น้อง
ขี้ดินโอบ
<laughs> พี่น้องก็กำลังมาพ้อกันพี่น้อง
พ้อกัน
กับพี่หนุ่มอีสานบ้านเฮาครับผม
สวัสดีครับผม
กำลังมาพ้อกันขึ้นคนละเทื่อเนาะพี่หนุ่มครับผม
บ่าวต้นตะลุย
ครับผม
มื้อนี้
พี่หนุ่มชนบทครับผม
ครับ
มื้อนี้บ่ค่อยหมานเนาะพี่หนุ่มเนาะ
บ่แม่นมันเป็นนำเสื้อบ่
โอ้ย เป็นจังไดบุมื้อนี้
มื้อนี้เห็ดอยากอันนี้นะ
ครับ ฝืดๆ ครับผม
ฝืดแน่
ใส่เสื้อใหม่บ่เบิ่งหามันหมานมื้ออื่น
ย่านเอาสีใหม่อยู่เนาะพี่หนุ่มเนาะ เฮ้ย สิไปทางใดล่ะบัดทีนี้พี่หนุ่มเฮา
ก็สิลงล่างตัว
เนาะ
คุณแม่น้องขวัญถ่าอยู่ทางล่าง
ครับพี่น้อง สิลงลุ่มไปพู้นล่ะพี่น้อง พุ้น พุ้น เพิ่นสิไปหาก่อนหมู่แล้ว แม่น้องขวัญ ครับครับ
พี่น้อง
ไปหมานนำกันต่อพี่น้อง
ก่อแดงบานนะพี่น้อง มื้อนี้เอาบาน บานกับบานบ่เฒ่าเนาะบ่าวต้น
งามอยู่พี่น้อง ปิ้งตำเด้อ
พูดอีกแล้วเนาะบ่าวต้น
เอ้ย พี่ดิ โอ้ นี่ มีจูมพร้อมตัวสาวจันแรม สองจี โอ้ สองจีงาม
สวย
นั่น งาม น้องเพิ่นเห็นเลย
นั่นจังได๋ พะเยาได้นี่เนาะพี่น้อง
อ๋อ
นี่
สองจูม สองบานเนาะ
บานนี่บานนึง
เสียดายครับ
เคลียร์ใหม่
สาวจันแรมดึงเคลียร์เพิ่น
เพิ่นก็บาน
ไปเกาะดอกเห็ด หลุดเลยพี่น้อง ทางสั่นจักหน่อยเด้อพี่น้อง เห็นหมู่หลายเติบอยู่ แต่ว่าเพิ่นอยู่ห่างๆ กันเนาะ สาวจันแรมเนาะ
อยู่ห่างกัน แล้วก็เกิดอันละดอก
โอ้ ดอกงามอยู่
อ่อนเลย เก็บไปอีก
นี่พี่น้อง เพิ่นดอยพุ่นเด้ พู้น อยู่สั่น คนเลยบ่ค่อยเห็น เนี่ย ไป ปีนขึ้นไป ไปกันแรมปีน
หนึ่งบาน มันเฒ่า หึ มันเฒ่าแล้วพี่น้อง
นี่เฒ่าพร้อมบ่ แม่คุณบ่เห็น สาวจันแรมเสี่ยงไว้พี่น้อง
เป็นรูปหัวใจเลยอะ จะให้พี่น้องเบิ่ง หัวใจ นี่
หัวใจของโตพี่น้อง เห็ดก็ยังฮักเฮาอยู่เด้อพี่น้องเนาะ แต่เห็ดก็ยังมีหัวใจพี่น้อง
เพิ่นได้เครื่องเดียวเลยจ้ะ เครื่อง
ครับ
บ้าน อยู่เพิ่นพ่อไหมพี่น้อง น้ำมัน
หินกิ่งลงดอย
ฝนตกหลายๆ เห็ดจนเน่า
เห็ดเพิ่นซำน้ำโพดเนาะ
จ้ะ
ตกบ่แดดจักเทื่อพี่น้อง เพิ่นก็เลยยุบ ยุบฝนเด้อพี่น้อง บ่ยุบมันแดดแล้งเลยเนาะ
ยุบฝน
ก็บ่แน่อีกวันสองวันนี่พี่น้อง
ขึ้นอีก แต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นเห็ดอีหยังเนาะจ้ะเนาะ ไป เอาของ ตามห้องน้ำ
ตามห้องน้ำเด้อ ไป ไปจันแรม อย่าคอยไปเด้อ กระต่าเห็ดน่ะระวัง
เออ เอาใส่กระต่าเห็ด
<laughs> คนดากตะลูดลงรถ
สไลเดอร์สู่พี่น้องเบิ่งเด้อ
พี่น้อง
เห็ดเข้าไข่จ้ะ
ใกล้สิฮอดทางลงเลย
ล่มเลย ล่มเองเด้นี่
เพิ่นให้เพิ่นอยู่ตื้นๆ เนาะ ตอนนี้นะ เมื่อกี้นี่หน่อยเพิ่นบอกหลายเลยพี่น้อง ไต่ใหม่
สิได้ออกป่าเด้บัดนี้พี่น้อง
ท่านได้เต็มตาอยู่พี่น้อง
บ่คือดอกมื้อนี้ เป็นห้างคักห้างแน่จ้ะพี่น้อง
สตาร์ทแรกคือดอกงามงามเนาะ สาวจันแรมเนาะ
อิหยังกระตาแรก
สตาร์ทแรก สาวจันแรมก็ได้ โอ้ย หูเพิ่นฝาดไป เพิ่นบ่ได้เห็น
เขาไข่จ้ะพี่น้อง
จูมเดียวเนาะ
จูมเดียว
จูมจริงจังใดคือเคิง งาม งามอยู่
งาม
ต่อ
<laughs> งามเคิงเดียว
งามครึ่งฟากเนาะ ดอกสวยใช้ได้
หัวขาวเลยจ้ะ เนี่ย
ไปพี่น้อง อาจารย์แรมยืนถ่าสิลงไปหารถได้เนาะ
จ้ะ เมียละจ้ะ
ครับผม
พี่น้องผลงานของเฮาวันนี้ ได้ทุกเห็ดแล้วจ้ะเนาะ ไปหากินข้าวเที่ยงบ่พี่น้อง
ครับ ก็คลิปนี้ก็สิได้ลำลากันก่อนเนาะ ก็พ้อกันคลิปหน้าครับ
จ้า ติดตามเบิ่งคลิปหน้าว่าสิไปไม้ใดเนาะ พี่น้องเนาะ
ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ไป